หลวงปู่ให้เพิ่นอธิษฐานจิตให้อีกครั้ง
อืม
ถือว่าเป็นของมงคลเป็นของดีชนิดหนึ่ง ที่เฮ็ดออกมาโดยความตั้งใจและมีจุดประสงค์ว่าได้นำรายได้หรือ จตุปัจจัยนี้ไปสร้างวัดไปบูรณะปฏิสังขรณ์ในภายในวัด ขออนุโมทนาเอาไปค้ำไปคูณว่าเป็นของดับของดีของค้ำของคูณ
ครับผมหลวงพ่อครับอยากทราบว่าวิชาพระศรีแสลงแงงนี่เป็นมาอย่างไงครับเผื่อพี่ๆหลายคนก็ถามผมมาว่าเป็นจังไดน้อนะครับอ่า <chuckles>
พระศรีแสลงแงงพระศรีแสลงแงงนี้ตามประวัติความเชื่อของ สายวิชาโบราณก็มีทั้งภาคกลางภาคอีสานภาคภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้หรือแม้แต่ทางฝั่งเขมร จุดเริ่มต้นหรือว่าความเชื่อในพระศรีแสลงแงงนี่ คำว่าพระศรีแสลงแงงมีความเชื่อมาจากเทพเจ้าองค์หนึ่ง คือ เป็นเทพเจ้าใน ในศาสนาพุทธแต่เป็นนิเป็นเป็นสายนิกายของทางมหายานทางทิเบตก็คือเป็นเทพเรียกว่าเหวัชระเป็นเทพองค์หนึ่ง ที่คอยพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาหรือกำจัดสิ่งที่ไม่ดีให้หมดไปจาก ศาสนาหรือชีวิตคนหรืออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างพูดง่ายๆ แล้วปราชญ์โบราณอาจารย์ท่านก็เลยผูกพระยัน ในความเชื่อในศาสตร์นี้ขึ้นมา แล้วก็ลงยันอักขระตาม ตำราโบราณ ที่เรียกพระแสลงแงงเรามาเรียกนี่เพราะว่าเรียกตามลักษณะ ของ แสลงแงงก็คือหมายถึงว่าเขาเบี่ยงขาเป็นขาอาจจะ เหมือนคนขาโค้ง ถ้าเรียกตามลักษณะเรียกว่าพระศรีแสลงแงงเนี่ยเรียกตามลักษณะของ ของรูปลักษณ์ของสิ่งที่ท่านเขียนที่ท่านกำหนดขึ้นมา อ่าที่เรียกว่าพระศรีแสลงแงง นี้คือความเชื่อที่มีมาแต่ สรรพคุณหรือว่าพุทธคุณนั้นนี่ เฉกเช่นเดียวกันกับนี่ความเชื่อทางหุ่นพยนต์ก็ดีทางงั่งก็ดี แต่พระแสลงแงงนี่ จะมีเป้าหมายในส่วนของการคุ้มครองของภัยกำจัดมารและก็ซ้ำยัง เป็นเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมถือว่าเป็น อ่าเป็นเจตพูดอันหนึ่งที่มีมีตัวมีตน
อืมเหมือนมีดวงจิตอยู่ในหุ่นพยนต์นี้ใช่ไหมครับ
อ่าใน ดวงจิต ใช่มีดวงจิต มีดวงจิตมีตัวมีตน อ่าคอยพิทักษ์รักษาหรือคอยปกปักรักษาผู้ที่อ่าพกผู้ที่ให้ความเคารพศรัทธาเชื่อถือ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทวดาคอยประจำตัวประจำองค์ของแต่ละคนคอยรับเคราะห์เป็นสิ่งที่คอยรับเคราะห์แทนเราอ่าถ้าเป็นความเชื่อทางศาสตร์นี้ก็จะเป็นสิ่งที่คอยคุ้มครองของภัยรับเคราะห์แทนเราเหตุเพศเกิดขึ้นเขาก็เปรียบเสมือนที่เป็นเงาตามตัวเราที่จะคอย
อืม
เพียงอะไรมีแต่ในถ่ายส่วนที่ดีสมัยก่อนก็จะถ้าเป็นช่วงการรณรงค์สงครามเขาก็จะเอาผูกเอวผูกต้นขานี่ออกรบ
ครับ ครับผม
เพื่อเพื่อให้คุ้มครองผองภัยท่านก็บอกว่าถ้าใครพกถ้าออกรบรับจากศึก คุ้มครองได้ถึงห้าร้อยคนมีตัวเดียวท่านว่างั้น
อื ม
อันนี้คือตามตำราท่านกล่าวไว้ว่าอย่างนั้น
ครับ
ก็เลยเรียนถามองค์หลวงปู่วันนี้ว่าหลวงปู่ พระแสลงแงงนี่ใช้ได้ยังไง มีมีมีการใช้วิธีไหนท่านบอกว่า ใช้ให้ให้ใช้อธิษฐานตามใจปรารถนาได้ทุกอย่างท่านว่างี้
อืม
องค์องค์หลวงปู่เจ้าคุณหลวงปู่เจ้าคุณอาจารย์หลวงปู่ศิลาเราท่านได้เมตตาให้ให้คำ นิยามไว้อย่างนั้นว่าใช้ได้ทุกประการท่านว่างี้
อ๋อ โอ้ ครับ ใช้ได้ทุกประการครับผม
อืม เออตามตั้งตามแต่ใจที่เราจะอธิษฐานใช้อ่าหลวงปู่ท่านบอกไว้งี้
อืม ครับ
นะวันนี้ที่ที่เข้าไปขอความเมตตาท่านให้อธิษฐานจิต
อืม
สำทับเพื่อเป็นพลังครูพลังแรงครูเพราะว่าครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านมีศีลาจารวัตรหรือผู้ที่ท่านทรงศีลทรงธรรมอย่างองค์หลวงปู่ท่านก็ได้เมตตาอธิษฐานสำทับอีกครั้ง ที่เป็น มงคลหรือว่าเป็นมหามงคลที่ที่หาที่สุดไม่ได้แล้วล่ะ ทั้งพระอาจารย์ก็ตั้งใจสร้างตั้งใจเสกมามาหลายวัน แล้วก็ชุบเครื่องยาเครื่องว่านตามตำรับตำราที่ครูบาอาจารย์ท่านได้กำหนดไว้ทุกประการ แล้วก็มาขอบารมีครูบาอาจารย์ท่านอธิษฐานจิตสำทับเพื่อเกิดแรงครูอีก
อืม
ครั้งหนึ่ง
ครับ ถือว่าสร้างน้อยมาก ๆ นะครับ อย่างละ สองร้อย <chuckles>
สร้างน้อยมาก
ครับผม
เพราะว่าอ่าเป็นเป็นพระอาจารย์สร้างเองแล้วก็เป็นทางวัดสร้างเองก็เลยสร้างตามจำนวนที่ อ่าพอทำได้
อืม ครับผม
อ่าพอทำได้ ครับ
ขอบพระคุณหลวงพระอาจารย์หลาย ๆ ครับ
ครับผมครับผมสาธุสาธุ
ครับผมนมัสการครับ